เดี๋ยวจะไปเอาไทย
เอามาเลย
อืม
จะได้แซ่บ
ก้อยหอยจ้ะพี่น้อง
ก้อยกุ้ง
เออ ก้อยหอยว่าซั่นก้อยกุ้งจ้า สวัสดีตอนแลงๆค่ำๆพี่น้องจ๋า
เออแล้วมากอดกันเลย
ได้กุ้งมาเนาะเขาเอื้อยไปหา
มันมันคำเนาะมันก็ไม่ได้เลยนะ
กวนหาสอนเอาพี่น้องเอ้ย ก็เลยได้กุ้งมา
จะเลยจะเลยจะเลยจะได้
สิน้อย
เราก็จะมาทำ
ได้ได้
เรา
ก้อย
ก้อยกุ้ง
แล้วค่อยเข้าป่าอีกรอบดึกนะจ๊ะทุกคน
ไปหาเหยื่องตั๊กแตนจ้า
แต่ว่าซ้องเกิดนะสิได้มาทันอยู่บ่
จาก
ฮะ
บ่าวเอื้อกับบ่าวน้ำยังบ่ทันได้มาอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าซุเพิ่นอั่น
อีดอก
ขนดินเข้าเรือนจ้า
มากอกโอ้ยมากอกมากอกดิบอีห่ำ
ยังบ่ทันได้เกือเป็ดเกือไก่ว่าซั้นเออแฮ่งสิได้เข้านำอยู่บ่คันนี้นะเป็นแต่สิไปป่าเท่านั้นเด้อคันเบิ่งคลิปก็เด้อเออเดิกดื่นแล้วก็บ่ได้ไปเด้อป่าน่ะเด้อเพื่อสิมาฮอดเด้
ย่างอยู่ใต้ห้า
อย่างจ้าบ่ได้ขี่รถจ้า
เบิ่งสุดนางซีเนี่ย
อืม
สุดนางขับป่า
<laughs> สุดเข้าป่าเบิดมื้อเด้อมื้อนี้นะ
อือ
สุดเข้าป่าเบิดมื้อจ้า
มาเลิกป่าพี่ชอยแน่
จะมากินก้อยกุ้งงานป่า
ก้อยกุ้งนะจ๊ะ
เขาว่าคันมาเลิกป่านี่ชอยแน่
อืม เอามาเบิ่งทางนอกพี่น้อง มาเบิ่งทางนอกจ้า ปลาขี้นอนหรือว่าปลาซิว
ที่น้องเออผู้แบ่งกันไปแบ่งกันมาแล้วหมดละเด้
อืม เอาได้ส่ำนี้
อ่ะแบ่งปะโกแด้
เออได้ผู้ละถ้วยบ่นี่นะ
ปะยาแด้ละค่ะ ได้ลายถ้วยนี่ละค่ะมือปะปีนนี่นะ
เออ
ผู้แบ่งไปนะสามบ้องสี่ม่องพุ่น
อืม
ทั้งตัวหลายคนเนาะ
อืม
หมดไม่ได้ประเดะคือเขา
เออ
เพิ่มเพิ่มความน้อยก่อน
อืม เพิ่มความนัวจ้ะพี่น้อง พริกดำจ้า มันก็เลยดูดำๆนะจ๊ะ
ดำ
หามแม่เขามาเลิกป่านี่ช่อย
ก้อยกุ้ง
ตุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ย
ตุ้ย มะนาวมึงในตู้อย่างอ่ะ
มะนาว
เราออกมาเลยได้ซ้อม
ต้องมาไหนหมดเลย
มาแล้วเขา
คือหมดเสื้อมาแล้วบอ
เบิดสองหมากแล้วแสดงว่าเบิด
เอามาใหม่นี้
ฮะ
คือว่าเอามาแต่ตอนเขาก่อยห้อยพอ
เอามาแต่ตอนก้อยหอยพู้น
ค่อยๆ
เออหมดแล้ว
เบิดแล้ว
บอ
มันมีพอมาบนรุ่นนะของผักของหญ้าไม่ได้เอามาเกาะนะถั่วก็เก็บมาเกาะดิบหมดแล้วเด้อ
อืม
มะกอกนะก็มันบ่มะกอกดิบแล้วมันบ่สมนี่ซอยใส่จือ
อันมุกเอา
มันบ่เป็นน้ำมันก็บ่สมออกเลยนอกจากว่าหย่ำเปลือกมัน
อืม อืม
ขอนั่นลองมันไปแล้วประคอตัวเดียว
อันนี้คือหอยที่เราไปก้นเอานะพี่น้อง ได้สิบแปดหน่วยจ้า สิบแปดหน่วยจ้าพี่น้องจ๋า ก็สิเอามือก้อยกินอยู่เรือนนะจ๊ะ อืม
ซุปเดี๋ยวว่าแบ่งไว้ให้กันให้ก็
เอา
เอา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 
อืม
เอ้
โอ้ยคือสีบ่ท่านมาได้แหละ
อืม
ไว้ก็กินตรงไว้
มาแบ่งจ้า แบ่งจ้า
แบ่งไว้ให้เจ้ากับลูกนั่นแหละ
อืม
โอ้ยทางค่อยเนี่ยไปเอาไว้ไรเด้อเอ้ยมันไม่ได้กินน้ำค่อยได้หรอกค่อยนะ
จะดี
เอา
มาพยายามมากินน้ำบ่อนอย่างนี้นะบ่
นั่นบอก
ไปกินเตี้ยวหมาแล้วมันอยากกินน้ำค่อย
อืม
เอา
บ่
เอา
ค่อยจังน้อยให้มันค่อยนะ
เด็กน้อยเขาบอกกินข้าว
เอาไอ้เออไอ้
อืม เขากินแนวอื่นจ้า
มันไม่ได้กิน
แบ่งเอาอยู่เอื้อย
โอ้ย
เอามาเราสิกิน
เธอเธอโคมาเตียเลยสักแซ่บูดังพี่เดี๋ยวนะ
อืม
แน่เห็น
พู ขัวสุกแล้วจ้าตัวดิบก็
มันผักมาตั้ง
เป็นไง
ไว้สิน้อย
เอาไว้เฮ้ยอันเอาไอ้เออไอ้น้ำน้ำเฮ้ยเข้ามา
อืม จักสิมาหรือบ่สองเฒ่าเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
ค่อยน้อยยังค่อย เขาก็เราไปกินโลดไปช่วยร้ายเลย
มาบ่มาก็จักสิโทรถามจ้ะ
โทษตามก่อน
ตอนนี้ก็คือสุกแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องก้อยกุ้งนะจ๊ะเนี่ยมาเด้อทุกคนมาเด้อมาเด้อกินก้อยกุ้งนำกัน
โป๊ะน้ำไม่อ่านน้ำเข้าสับเข้าเชีย
เนาะ
เอามาพี่น้องไว้กินข้าวซะก่อน
มาพี่น้องกินข้าวบ่ไหวจ้าถ้า
ข้าวเบาเอื้อกับเบาน้ำแบ่งไว้
หาข้าวบ่เอื้อก็บ่ไหวเนาะสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ
แบ่งแล้ว แบ่งมาเท่าไหร่
แบ่งแล้ว ในโทษยังยังอยู่เพิ่นเอาเราว่าเออเออ
ป้ากินมาสมองกับข้าวแซ่บ
มากินเลย
เอากับแนวมันได้กินกับกินกับก้อยนี่เลย
ก้อยกุ้งจ้าพี่น้องจ้ากินแล้วนี่ก็สิไปหาเยี่ยงตะกะแตน
สวัสดีจ้า
แต่ว่าว่าคันเฮาไปมันสิได้บ่
โอ้ยแบบคือเพื่ออะไรตะแตนมันลาย
บางทียังมันตกใจเนาะ
อืม
ลักไปรีแล้ว
ไม่รักลี่เลยบอก
แต่ทั้งไปเขาก็ว่า รักรี่
อาจจะ ตอนพ้นตกนี่ชักสีแข้งสีลาย
มันออกมาบอก
นั่งหวานแบบ อืมฝนก็ยังตกงี้ๆเลยพี่น้องวะ
อืมตอนนี้คือฝนตกพี่น้องนี่นี่อยู่จ้าเขตทุกเจ้าเด้ตกอยู่บ่ออยู่ในไหนเรื่องมัน
ลมพ้นมันจะมายานาวจะสั้นเนาะ
มันมันหนาว
มันเคยกินอยู่
เออจากนั้นมันแสบ
แบบพันธุ์แซ่บ
เคยกินแต่บ่มา
มันมันเนี่ย เล็บใส่เพื่อละ มันนะ
โอ้คือหนาวเนาะมันนี้เนาะ
มันอยากเฮ็ดเนาะ
แล้วก็ฮอด
คุณแล้วแบบไปย่างคุณแล้วสิฮอด
อืม เดี๋ยวมันย่างบนเครื่อง
มันแบบ
ก็ชอบเค็มบ่ กระดาษนะเอามาต้น
อืมผักกระดาวจ้านะเอามาเบิดเลยนะจ๊ะนางซอบ
ว่าจะหักเอาหยอดเอาเนาะนะเราเอาอาหารหอยแล้วไปเลย
โอ้ย มันคือใบกูดอะไรมันบ่มีแมงมีแมงเลย
มากิน ยำหน่อยยำหนึกหมูซีหมูซัก
ใช่บอก บ่เคย
มันใส่ทั้งสิ้นมัน กระแสใดบักกัน กินแมงกบเงินน้ำหน่อย
เหมือนน้ำน้อยหนุ่มน้อย
มักกะไฟ
อืมครับเป็นตังขจัดจันจันกินโลกนะจะกินอยู่สองสามหลังตามน้ำแล้วครับ
อืม อยากกินข้าวแห้งพี่น้องเอ้ย กินก่อนเพิ่น บ่ไหวจ้ะ
มันเป็นมาถึงร้อนใช่ปะ
รู้สึกเหมือนไหม
หึ
ไม่อยู่ ไปเอาเหรอ ไม่ใช่เอาไปเอาให้
มาแล้ว
น้ำเพชรบุพออีกบ่เอ้ย
มันบ่เผ็ด ก้อยกุ้งมันต้องเผ็ดเผ็ดแล้วจำแจ่ว มันเป็นคนละกล้าเลยมัน มันอัน บอกกล้าเลย
บ่กล้าได้
มันจะเออเออเออ
อืม
สมอน
โอ้ยแรงเลย
เอานะ
มามากันเด้อ
ย้ายเอาไป
โอ้ยาวเลย
เอาไป กินข้าวกินข้าว
ผักอะไร อืมหักถึงผักใส่
กินข้าวพร้อมกับกินน้ำพี่น้องเอ้ย
เขากับน้ำ
ข้าวกับน้ำมันจะอิ่มไว้
นั่นที่ไปน้ำเบอร์เอามาแล้ว
ไป
อืมก็
เอาบอกคุยมึงคุยเจรมาเลยเมื่อ เดี๋ยวว่าอยู่
ต่อครับน้อง
โอ้ยมีแฮงดีบัดนี้
กินลงไปแล้วมันแห้งยาวเลยนะ
มันไม่ใช่ว่าสั่งคนอื่นยัดไปนะครับเพราะเขายิงเขาเจ้าแก้ว กินข้าวจนฉันงับกิน
กินข้าวจนสั้น
กินข้าวจนชันพี่น้องเออไปหา
กับหอย ไปหาหอยกิน
หากุดหอย
กินข้าวตะเวนกับหอยสองสามโต๊ะบดครอบครัว
พาแถมยังไปหาหอยอีกบ่
อืม
เดี๋ยวตายแล้ววะ
นี่ครับปั้นข้าวก่อนแล้วจะไปหา เนี่ยตะกแตนพี่น้อง
มาถึงเป็นข้อตะกะแตนกินอีกรอบเด้อ
อืม แล้วก็จังเมื่ออีกวันหนึ่งเนาะ
จ้ะ มันกินฮอตที่ทุ่มบ่ค่ะ
อืม
ชอบนอนไม่เคยกินน้ำกูบะ อ๋อ
อะไรอย่าง
ของที่
ไม่ห่วงออกอยู่นะ
มันมัน คือกินสบาย
เคยกินแต่สะเดา
ผักชีถึงแล้วครับและส่วน
เคยกินแต่สะเดา สะเดาหวาน
อืม หาปฏิเสธ
ไหวเด้อมาหักพริกนี่บ่ไหวจะได้ก็บ่ไหวแท้ๆกินแต่นี่ก็ยังจะ หูบอยู่
ที่ห่ออะไรนี่เป็นไง
เออห่อใจขาดเลย
เอาข้าวไปสิใช้ อืม กินจน แก้มตุ้ย
อ่ะอะไรพี่น้องเอ้ย ว่าไรใหญ่ห้างเนาะสิเข้าเก็บภาพบรรยากาศกินข้าวว่าพื้นกันไว้ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยฝากติดตามคลิปหน้าในการไปก้านตะกะแตนนะจ๊ะสบายดีพี่น้อง